สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในยามเช้าๆนะครับกับรายการพระเครื่องคนนิยมนะครับอ่าก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับก็มีพระเครื่องหลากหลายรายการเนาะอ่าหลากหลายเกจิคณาจารย์นะครับเนาะมีทราบที่มาบ้างไม่ทราบที่มาบ้างนะครับเนาะอ่าฝากพี่ๆนะครับพิจารณากันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับเนาะ อ่ะมาเริ่มเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับอ่าเราจะเริ่มต้นกันวันนี้นะครับเราเริ่มกันที่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าสามารถรวมกันได้นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนี้สามารถรวมกันได้สามองค์พันเนาะองค์ที่หนึ่งครับเหมือนจะเป็นเอ่อรูปหล่อฤาษีนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะอ่าเนี่ยครับเนื้อเก่ามากเลยนะครับอ่าเนื้อเก่าดีเนาะน่าจะเป็นเนื้อพวกเนื้อสำริดเลยนะครับพี่ๆอ่าองค์ที่หนึ่งครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สองครับ อ่านี่ครับเป็นหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะครับเนาะอ่าน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับพี่ๆเนื้อเก่าดีเนาะ อ่าเนี่ยครับ หูจะอ่าหูจะใหญ่นะพี่เนาะอ่าเนี่ยครับ อ่านี่ครับโอ้โหเนื้อเก่ามากเลย อ่าองค์นี้รายการที่หนึ่งนะครับอ๋อขอไปครับรายการที่สองครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับอ่านี่ครับอันนี้รูปหล่อไม่ทราบที่นะครับอ่ารายการที่สามครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเนาะเนื้อเก่าดีนะครับมีคราบเขียวด้วยนะครับพี่ๆอ่าเนี่ยครับ มีคราบคราบเขียวขึ้นแบบนี้เลยเนาะ อ่าแล้วก็ขออนุญาตบอกกล่าวกันนิดนึงนะครับนะสำหรับพี่ๆนะครับที่สั่งพระกับผม อี พี นี้เนาะอ่าวันจันทร์นะครับก็จะจัดส่งได้อ่าวันศุกร์เลยนะพี่นะอ่าจะจัดส่งได้วันศุกร์เลยพอดีผมไปธุระต่างจังหวัดเนาะอ่าแต่ก็ไม่อยากให้พี่ๆพลาดพลาดกันก็เลยอ่าอัดคลิปแล้วไว้ลงวันจันทร์นะพี่นะอ่าองค์นี้รายการที่สามครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับอ่านี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เตารีดเนาะอ่านี่ครับโอ้โหหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหเนื้อสวยดีนะครับอ่านี่ ร่องรอยนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับน่าจะเขาน่าจะเรียกพิมพ์เตารีดเนาะ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สี่ครับสามร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปครับรายการที่ห้าครับอ่านี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับอ่าหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆ อ่านี่ครับ อ่าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่ห้าเนาะอ่ารายการที่ห้าครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพระกริ่งนะครับอ่าน่าจะเป็นพระกริ่งปาวเลศเนาะอ่านี่ครับ ก็เอาติดมาแซมๆใส่ไปบ้างนะครับ อ่านี่ครับเนื้อสวยนะครับพี่ๆเนี่ยครับโอ้โหดูครับอย่างกับมะขามเปียกเลยเนาะน่าจะเป็น อ่าพวกเนื้อสำริดโบราณนะครับแล้วก็มีคราบเขียวขึ้นแบบนี้เลยนะครับเออดูแล้วเก่าดีเนาะพี่เนาะ อ่าดูแล้วเก่าดีเนาะ อ่าองค์นี้รายการที่หกครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับอ่านี่ครับเป็นเอ่อรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อไปเนาะ อ่านี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับอ่ารอยยุบรอยย่นวรรณโลหะนะครับโอ้โหดูเป็นธรรมชาติดีนะครับพี่ๆอ่าองค์นี้รายการที่เจ็ดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อไปครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ อ่ามีอีกหนึ่งองค์นะครับรูปหล่อหลวงพ่อไปเนาะอ่า อ่านี่ครับดูกันได้เลยนะครับรอยยุบรอยย่นนะครับ อ่า ใต้ก้นนี่มีรอยตะไบนะครับอ่าใต้ก้นมีรอยตะไบด้วยเนาะอ่ารายการที่แปดครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่เนาะไม่ทราบหลวงพ่อนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอ่า นี่ครับมีรอยตะไบใต้ก้นด้วยนะครับอ่าองค์นี้มีรอยตะไบใต้ก้นด้วยนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่เก้าครับอ่ารายการที่เก้านะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบครับอ่านี้เป็นพระกริ่งปิดตานะครับองค์นี้ไม่ทราบที่นะครับเนาะอ่าองค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ แต่เนื้อหานี้ค่อนข้างเก่าเลยนะครับน่าจะเป็นเนื้อสำริดเลยนะพี่เนาะอ่าน่าจะเป็นเนื้อสำริดเลยนะครับเนี่ยครับมีปิดตานะครับแล้วก็ถืออะไรสักอย่างนะครับวันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่สิบนะครับอ่ารายการที่สิบครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับอ่าองค์นี้เป็น เอ่อรูปหล่อหลวงพ่อไปอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะค่อนข้างใหญ่เลยเนาะใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้นะครับอ่าองค์นี้อ่าเนื้อเก่านะครับดีนะครับพี่ๆโอ้โหนี่รอยตะไบนะครับ นี่ครับโอ้โหใบหน้าคมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมือนิ้วเป็นนิ้วเลยเห็นไหมครับพี่ๆอ่านิ้วเป็นนิ้วเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับสนิมเขียวเนาะ อ่าองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองครับ อ่านี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับอ่านี่ก็จะย้อนยุคนิดนึงนะครับถักลวดมาย้อนยุคนะครับพี่ๆอ่าเนี่ยครับมีไข่ขึ้นแบบนี้เลยเป็นเนื้อว่านเนาะอ่าเป็นเนื้อว่านนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ารายการที่สิบสองนะครับ อ่าหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับอ่านี่ครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับอ่านี่ครับด้านหลังมีอ่าหน้าปกใบมะขามนะครับเนาะนี่หน้าปกใบมะขามมีตะกรุดด้วยนะครับแล้วก็มีอ่าสัญลักษณ์หรือโค้ดเนาะเนี่ยครับอ่าของหลวงพ่อเลยมีตะกรุดมีพญาครุฑด้วยนะครับอ่า ด้านหน้าก็จะเป็นขุนแผนนะครับอ่าพระขุนแผนนี่ครับโอ้โหดูครับเก่าๆเลยนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่สิบสามครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทเนาะต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่านี่ครับเป็นเอ่อล็อกเก็ตเอ่อรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะเนาะน่าจะอ่าด้านอ่าขออภัยครับด้านหน้าเป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะส่วนด้านหลังเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับมีจีวรเนาะแล้วก็มีอ่าอักขระยันต์นะครับของหลวงปู่เลยนะครับ อ่านี่ครับเป็นรูปถ่ายนะครับพี่ๆนี่พระราชสัง อ่าวราพิมลเนาะอ่านี่ตรงนี้มีตอกด้วยนะครับที่รูปถ่ายก็มีตอกรูปอ่าตอกโค้ดนะครับ เนี่ยครับอ่าเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับมีจีวรองค์ท่านด้วยนะครับอ่ะ รายการสิบสี่ครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับอ่านี่ครับอีกหนึ่งรายการนะครับอ่ามีอีกหนึ่งองค์นะครับด้านหลังเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เนาะอ่า อ่านี่ครับโอ้โหสวยๆแบบนี้ครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมีตอกตรงนี้ด้วยนะครับเป็นตอเต่าเนาะน่าจะเป็นตอเต่านะครับพี่ๆอ่า ด้านหลังก็เป็นล็อกเก็ตนะครับ แล้วก็มีจีวรเนาะอ่า องค์นี้รายการที่สิบห้าครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ อ่าอันนี้เป็น อ่าหลวงพ่ออะไรนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ต้องอ่า เนี่ยเป็นเหรียญกระไหลเงินเนาะอ่า อ่าเนี่ยครับ สองสี่ห้าเก้านะครับพี่ๆสองสี่ห้าเก้านะครับ อ่าเหรียญหนึ่งก็เป็นกระไหลเงินเนาะ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สิบหกครับ สามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับอ่านี่ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อไข่เงินนะครับพี่ๆอ่านี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ อ่าเป็นเหรียญเจ้าสัวกระไหลเงินเนาะ อ่าเนื้อสวยดีนะครับพี่ๆ อ่าด้านหลังก็จะมีรอยจานแบบนี้ด้วยนะครับ อ่ารายการที่สิบเจ็ดครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ อ่านี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับอ่านี่ผมไม่ทราบที่นะครับนี่เขียนว่าอะไรเนี่ยเครื่องรางนะครับยอดนิยมเนาะ อ่านี่ครับน่าจะเป็นเนื้อกระดูกนะครับแล้วก็ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเนาะ อ่าเนี่ยครับโอ้โหเป็นน่าจะเป็นเนื้อกระดูกเลยนะครับ หลังมีรอยจานนะครับอ่าหลังมีรอยจาน รายการที่สิบแปดนะครับองค์นี้ครับสามร้อยห้าสิบบาทครับอ่าต่อไปครับเราเริ่มกันองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับเนาะเราเริ่มกันองค์ละสี่ร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่องค์ที่สิบเก้าเลยนะครับอ่านี่ครับ อ่าวันนี้ได้มาหนึ่งกล่องนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับหลังเป็นล็อกเก็ตเนาะนี่พร้อมกล่องเลยนะครับอ่าพร้อมกล่องเลยนะครับตอนผมถ่ายรูปให้ดูขออนุญาตถ่ายองค์พระอย่างเดียวเนาะอ่าจะได้ง่ายนะครับพี่ๆอ่านี่ครับเป็นปิดตาจัมโบ้นะครับหลังเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะเนาะ อ่านี่ครับมีเส้นเกสานะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับอ่าด้านล่างมีตะกรุดนะครับหนึ่งดอก อ่า นี่ครับอ่าสวยๆแบบนี้นี่มีเส้นอ่ามีจีวรด้วยนะครับ อ่ารายการที่สิบเก้าครับอ่าอันนี้ครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ อ่านี่ครับอ่าเดี๋ยวลืมกล่องนะครับ อันนี้ครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับอ่าเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ อ่าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมเนาะ อ่านี่ครับ พร้อมกล่องนะครับ อ่าซูมเข้าซูมออกเนาะ นะครับก้นมีอ่านาคปกใบมะขามนะครับน่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินเนาะเนี่ย แล้วก็มีจีวรนะครับ อ่า เป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรุ่นอะไรนะครับ ก็ได้มาแบบนี้เลยเนาะอ่า รายการที่สี่อ่ายี่สิบครับอ่าสองอ่าขออภัยครับรายการที่ยี่สิบสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับอ่านี่ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับ อ่าก้นก็จะเป็นนาคปกใบมะขามเนาะอ่า อ่าองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดครับเอาสี่ร้อยบาทครับ อ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับ อ่ายี่สิบสองกันแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าต่อไปยี่สิบสองครับอ่านี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอ่าเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะครับอ่าเห็นถามเข้ามากันมากเลยนะครับมีแล้วนะพี่นะองค์นี้องค์เดียวนะครับวันนี้ อ่าเนี่ยครับอันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับแต่เนื้อเก่ามากเลยนะครับเนี่ย อ่า เป็นเนื้อว่านนะครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อว่านเนาะ นะครับมีเม็ดมวลสารชัดเจนนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบสองครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับอ่านี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับอ่าองค์นี้จะ อ่าถอดออกจากกรอบเลี่ยมเลยนะครับเห็นไหมจะมีการลนเทียนมาด้วยเห็นไหม เจ้าของเดิมน่าจะถอดออกจากกรอบเลยนะครับไม่เลี่ยมทองก็เลี่ยมเงินเลยนะครับพี่ๆองค์นี้เนาะ อ่าสภาพก็ยังดีอยู่เลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหดูเนื้อหานะครับเห็นไหม นิ้วมือเนาะเป็นนิ้วมือเลยนะครับ อ่า โอ้โหงามเหลือเกินนะครับนี่ เก่าๆเลย รายการที่ยี่สิบสามครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับอ่านี่ครับเป็นอ่า อันนี้เป็นหลวงปู่สุขเนาะอ่าเป็นตะกรุดใบลานหลวงปู่สุขนะครับด้านล่างก็มีพระหลวงปู่สุขนะครับ อ่าเนี่ยครับมีพระหลวงปู่สุขเนาะ อ่ามีรอยจานด้านหลังด้วยนะครับพี่มีรอยจานด้านหลังนะครับ อ่าเป็นใบลานนะครับเนาะใบลานแล้วก็มีรอยจานนะครับแล้วก็มีปิดทองนะครับเนี่ย อ่าองค์นี้รายการที่ อ่ายี่สิบสี่นะครับอ่ายี่สิบสี่เนาะนี่แบบแบบนี้เลยนะครับ อ่ายี่สิบสี่ครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้าครับอ่านี่ครับอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นตะกรุดนะครับอ่าเป็นตะกรุดใบลานเนาะของหลวงปู่สุขนะครับ อ่าวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะ อ่าเนี่ยครับแล้วก็มีพระสององค์ด้านล่างนะครับอ่า อ่านี่ครับ อ่าองค์นี้มีรอยจานหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู อ่าเหมือนจะไม่เห็นองค์นี้รอยไม่มีรอยจานหรือเปล่านะครับ อ่า นี่ครับแต่ใบลานมีรอยจานนะครับเนี่ยมีรอยจานอักขระเนาะ อ่าองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้าครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกครับอ่านี่ครับเป็นพระแผงนะครับหลวงปู่สุขเนาะอ่ามีกี่องค์ครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกองค์เลยนะครับ อ่าใส่ไม้มาแบบนี้เลยนะครับพี่กรอบจะเป็นไม้โบราณนะครับ อ่าเนี่ยครับกรอบจะเป็นไม้โบราณแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยเนาะ เนี่ยครับองค์ที่สองอ่านี่องค์ที่สามอันนี้องค์ที่สี่ องค์ที่ห้านะครับองค์ที่หกอ่า รายการที่ยี่สิบหกครับโอ้โหได้หกองค์เลยนะครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับอ่านี่ครับเป็นหมากทุยนะครับหลวงปู่บุญนะครับแล้วด้านหลังอ่า ห้อยอะไรนะ เหรียญเจ้าสัวนะครับอ่าห้อยเหรียญเจ้าสัวด้วยนะครับ เป็นหมากทุยหลวงปู่บุญนะครับ นี่ครับโอ้โห อ่ะเดี๋ยวทับยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดู เหรียญเจ้าสัวกันนะครับอ่า อ่านี่ครับ เป็นหมากทุยเนาะด้านล่างก็จะ อ่าเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับสี่ร้อยบาทครับต่อไปครับรายการละห้าร้อยบาทมีมารายการเดียวนะครับวันนี้นี่ครับอ่าเป็นเขี้ยวเนาะอ่าเขี้ยวเสือนะครับ เลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่าเป็นเขี้ยวนะครับพี่ๆมีรอยจานที่เขี้ยวด้วยนะครับนี่อ่ามีรอยจานที่เขี้ยวด้วยเนาะ อ่านี่ครับ ที่ตัวเสือเขามีรอยจานนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดครับอ่าห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการละหกร้อยบาทนะครับพี่ๆจะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่รายการที่ยี่สิบเก้าเนาะองค์ละหกร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าเริ่มกันที่ยี่สิบเก้าครับอ่าอันนี้เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมเนาะอันนี้ครับจะเป็นเขาจะเรียกว่าพิมพ์ตะปบเหยื่อเนาะอ่าเป็นพิมพ์ตะปบเหยื่อนะครับ อ่าเนี่ยครับโอ้โหดูรายละเอียดนะครับ อ่าเนี่ยครับพิมพ์ตะปบเหยื่อเนาะอ่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าครับหกร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ เอ่อ อันนี้สามสิบนะครับอ่าพิมพ์ตะปบเหยื่ออีกหนึ่งองค์นะครับนี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะครับพี่ๆแหมดูพุทธศิลป์ดูลวดลายนะครับโอ้โหคมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ อ่ารายการที่สามสิบครับหกร้อยบาทครับต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับอ่านี่ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์สามขวัญเนาะอ่าบางคนก็เรียกสามขวัญนะครับสิงห์สามขวัญนะครับ อ่านี่หลวงพ่อเดิมนะครับของหลวงพ่อเดิม อ่าอันนี้เอาหกร้อยบาทนะครับนะอ่าเอาหกร้อยบาทนะครับเลี่ยมกรอบสวยด้วยนะครับโอ้โหดูครับ สวยๆแบบนี้ครับสามสิบเอ็ดหกร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองครับอ่านี้ก็เป็น สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่อันนี้เลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะพี่ เนี่ยครับโอ้โห อ่านี่อาจจะอ่าอ่าพอเห็นอยู่ไหม เนี่ยครับโอ้โหดูครับอ่า สองขวัญหรือเปล่าองค์นี้นะครับอ่า ทำท่าเหมือนจะตะปบเหยื่อด้วยเนาะใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเป็นสองขวัญนะครับโอ้โหดูรายละเอียดนะครับพี่ดูร่องลึกๆเลยเนาะ อ่ะรายการที่สามสิบสองครับหกร้อยบาทครับ ต่อไปครับอ่ารายการที่สามสิบสาม อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับสามขวัญเนาะ อันนี้เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับอ่าเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี อ่าเนี่ยครับโอ้โหสวยมากเลย ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รายการที่สามสิบสามครับหกร้อยบาทครับต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่ครับอ่านี่ครับเป็นปิดตานะครับน่าจะเป็นงาแกะเนาะอันนี้ อ่าองค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับอ่าองค์นี้ผมไม่ทราบที่เนาะ อ่าเป็นปิดตางาแกะนะครับ นี่ครับโอ้โหแต่เนื้อเก่าดีนะครับพี่ๆเนี่ยมีแตกลายอะไรด้วยเนาะนี่เห็นไหมแตกร่องแตกลายนะครับ อ่าองค์นี้ครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้าครับอ่านี่ก็หกร้อยบาทเหมือนกันเนาะปิดตานะครับพี่ๆเป็นงาแกะเนาะอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ อ่าเนี่ยครับโอ้โห อ่านี่ครับ มียันด้วยนะครับด้านหลัง อ่ารายการที่สามสิบห้าครับหกร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบหกครับ อ่านี่ครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับอ่าเป็น สิงห์หรือเสือนะเขาเรียกหลวงพ่อปานเนาะ อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับอ่าเลี่ยมกันน้ำพลาสติกกันน้ำใสๆอย่างดีเลยนะครับ อ่าสภาพก็น่าจะมีการใช้งานมาบ้างเนาะอ่าน่าจะมีการใช้งานมาบ้างนะครับพี่ๆกรอบพลาสติกจะมัวนิดนึงเนาะอ่า อ่านี่ครับด้านอีกด้านหนึ่งอ่า อ่านี้รายการที่สามสิบหกครับหกร้อยบาทครับต่อไปครับรายการสุดท้ายครับ อ่านี่ครับ อ่านี้เป็นอ่ารูปถ่ายนะครับ ขออนุญาตเอ็นกล้องหน่อยนะครับอ่านี่เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะครับ อ่าปีอะไรครับเนี่ยสอง สองสามเก้าศูนย์เหรอครับ อ๋อพอ ปีวอกนะครับ ปีข้างขึ้นข้างแรมของเขาเนาะอ่า เนี่ยครับหลวงปู่ศุขนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยพระครูวิมลคุณากรนะครับที่ระลึกสร้างพระอุโบสถอันนี้เอาสองร้อยบาทพอนะพี่นะอ่าเอาไปไวๆเลยนะครับภาพถ่ายหลวงปู่ศุขนะครับ อ่าเอาไปไวๆเลยขนาดนี้เนาะประมาณ เดี๋ยวนะครับเอาตลับเมตร แป๊บหนึ่งนะครับ คร่าวๆนะครับพี่ๆด้านนี้สิบสองเซนนะครับอ่าสิบสองเซน ส่วนด้านนี้นะครับประมาณสิบเจ็ดเซนนะครับอันนี้กรอบ กรอบด้านนอกถึงด้านนอกเลยนะครับ อ่ะอันนี้เอาสองร้อยบาทพอนะพี่นะไปไวๆเลยนะครับอ่า เพราะว่าก็ตอนแรกกะอ่าเนี่ยครับ อ่า ตอนแรกผมก็กะจะเก็บไปเลยนะอันนี้อ่า เอาไปไวๆเลยนะครับสองร้อยพอนะครับอ่ะรายการที่สามสิบเจ็ดครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ